จักเก้ค่ะทุกคน อ่า ตอนนี้ครูยะก็อยู่ในงาน
ทุกลมหายใจของผู้ศรัทธาก็มีชื่อของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อยู่ในหัวใจ
อาหารฮาลาลนะคะเตอยุธยา เตอุทยานประวัติศาสตร์ อยุธยา
ความรักที่มีต่อท่านแค่จางหายไปตามกาลเวลาแต่กลับยิ่งลึกซึ้งและงดงามอย่างแสงแห่งศรัทธาที่ส่องนำทางชีวิตเราในทุกวัน
อ่าโอ้ เดินกันขี้คลานไม้ไม่รู้ทุกคน ของกินแบบ ของกินแบบน่าอยากเพลินเลยอ่ะ
ด้วยความคิดถึงด้วยความรักและด้วยความเคารพสูงสุด
ของกินน่ากินเพลินเลย ใช่เนาะ
ขอเชิญทุกท่านร่วมส่งความสันติแด่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แมน โอ้ย นั่นแหละเอาโอ้ อะไร โอ้
ดูกันได้นะครับอาหารอร่อยไหมครับคุณได้ครับ
อย่าถ่ายใกล้นะหน้าบานถ่ายกัน ไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เป็นซอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่ก่อน โอ้โหเหนื่อย โอ้ย เขียวหวานกันน่ากินเอาเนื้อนี่
เอามาในย่างขอบคุณกันเลยจ้าเนื้อนุ่มๆกันเลยจ้า
ข้าวขาวัวจ้าสเกิร์ตสแกนมีนะจ๊ะ
ไหนอะ อันนี้ไปไอ้นั่นแกย่างน้ำทะเลเดียวนั่น เมนูสายชีสเออ โอ้ <laughs> อยากแค่เสือเลยเอา เอาอันนี้ก่อน
เอาเชิญเลยครับ
โอ้ยบะหมี่เป็ดทุกคน คือของของมันน่ากินเป็นเลย อ๋อนู่นเหล่านู้น นี่ แคปแคปแคป
แคบน้ำพริกหนุ่มจ้า
ถุงเท่าไหร่อะคะ
ขายได้พัน
เท่าไหร่นะ ตุลกินกับอะไรหมายถึงกินกับอะไรอ๋อ
ถ้าแคบอย่างเดียวเจ็ดสิบบาทจ้า
เออ
ถ้าน้ำพริกหนุ่มด้วยร้อยยี่สิบจ้า
เขากินยังไงกับน้ำพริกหนุ่มเอามาจิ้มเหรอ
ถ้าชอบแบบรสจัดคือจิ้มแต่ถ้าชอบกินแบบเพลินๆก็ไม่ต้องจิ้ม
อ๋อ อ๋อไม่ต้องจิ้ม
มันจะออกเค็มนัว
เออ น่ากินเพลินเลยทุกคน
ไหนดีจ้าเรียกก่อนได้จ้า
น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไร <laughs> โอเคกุ้งแช่น้ำปลาเหรอ อะไรมันคืออะไร ปีกไก่เหรอ อ๋อ จัดเลยจัดเลย โอ้ยต้มโคล้งปลาย่างทุกคน <laughs> คือคือประมาณเต มาเต ศูนย์อาหารฮาลาลนี่ เพราะอยุธยาเนี่ยมันจะพบกับอะไรแปลกๆที่บ้านเราไม่มีนะซึ่งมันเห็นเลยตึกยากไปหมดเลย <laughs> มันอยากไปหมดเลยทุกคน ทุกคน
บรรดาผู้ศรัทธาที่อยู่รายรอบท่าน
ต้มโคล้งต้มโคล้งปลาย่าง
นอกจากต้องต่ออัลลอฮ์พระเจ้า ในมลาอิกะฮ์
โอ้
คัมภีร์ที่พระองค์ประทานลงมาแล้ว
ว่ากันเขาใช้มา <laughs> ในเนื้อมันละเนี่ย
ยังต้องศรัทธาต่อท่านศาสดา และความศรัทธานั้นเองที่ส่งเสริมมนุษย์ให้มีความซื่อตรงเขากล่าวออกมาว่า
จิ้มเลยล่ะต้มโคล้งต้มโคล้งปลาย่าง
เราไม่ให้ความแตกต่างระหว่างศาสดาด้วยกัน
อืม
เราจะไม่ให้ความแตกต่างระหว่างผู้ใดจากบรรดารอซูลของพระองค์
เออมันแซ่บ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 ดี
เราเชื่อทุกคน ตามหลักการของอิสลามศาสดาทุกท่านล้วนมีเกียรติ
มันแซ่บแซ่บดีแซ่บแซ่บดีทุกคน
แต่ละท่านมีหน้าที่ปฏิบัติตามมอบหมายของตน
ในปลามันเหรอ
ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีความแตกต่างกัน
โอ้ตักกินยาก
แม้ว่าแต่ละท่านจะมีฐานันดรและตำแหน่งที่
ตัก ตักติดยากจังเลยอ่ะ
ศาสดาที่ทรงสร้างบทบัญญัติ
อืม
อุลุลอัซมี ต่างไปจากศาสดาท่านอื่น และในหมู่ศาสดาเหล่านั้นท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหัวหน้า
ต้มโคล้งปลาย่างทุกคนเนี่ยเพิ่งเห็นหลาแปลกๆอืม
เป็นบรมศาสดา และเป็นศาสดาที่สุดท้าย หลักการอิสลามต่างไปจากหลักการของศาสนายูดายหรือยิว
อืม
และคริสเตียนที่ยอมรับศาสดาบางท่านเท่านั้น
แซ่บดี ซึ่งกลาง อันนี้คืออีกอันนึงเต
ยิวยอมรับเฉพาะศาสดามูซาอะลัยฮิสสลาม
แกติดที่บัง
โดยปฏิบัติโดยปฏิเสธท่านศาสดาท่านอื่นแต่อย่างไรก็ตามทุกๆภารกิจมีพระองค์ทรงกำหนดให้เกินกำลังสามารถของ
<laughs> แกติด นี่นะ นี่ เดี๋ยว ไอ้นี่ คือพอเห็นแหละซึ่งปกติแคบแคบเนื้อนี่คือเห็นแหละซึ่ง
คนมีหน้าที่ปฏิบัติตามความสามารถพระเจ้า
จะซื้อประจำแต่ปัญหาคือเขาว่าของแคบเนื้อจิ้มกับน้ำพริกหนุ่มทุกคน
ทรงกำหนดหน้าที่ที่เหมาะสมกับร่างกาย
น้ำพริกหนุ่มนะ น้ำพริกหนุ่มเขาใช้มะเขือเหรอมะเขือยาวเหรอ
วัตถุปัจจัยและ
อือฮะ
มะเขือยาวเผาเหรอ
มีอยู่
น้ำพริกหนุ่ม
ตลอดจนความสามารถทางความคิดและมาตรฐานของการรู้จัก
ก็มันเลยลักษณะมันก็ใช้มะเขือยาวเผานะ ซึ่งจิ้มซึ่งจิ้มเลยฮะ
ด้วยเหตุนี้แต่ว่าหน้าที่ประการหนึ่งของคนมีฐานะคือการบริจาคทาน ซึ่งต่างไปจากหน้าที่ของคนยากจน หน้าที่ของคนมีการศึกษา
มันเค็มอ่ะ
กับคนโสเขาเบาปัญญา มีความแตกต่างกัน บางที่การกระทำบาง
อืม
ไม่เดี๋ยวไว้มึง
ประการมีความเหมาะสมกับ
ใจรับไปอย่างเงี้ย
บางคนแต่ไม่เหมาะสมกับ
ถ้าว่าคนเถอะ
แน่นอน ภาระรับผิดชอบของพระเจ้าทรงกำหนดแก่มนุษย์
จิ้มอันนี้เปล่าๆเลย
เป็นการจัดระบบการดำเนินชีวิต อันเป็นประโยชน์แก่มนุษย์อย่างยิ่ง
ถ้าว่าคนจะกิน
มิได้เป็นประโยชน์หรือให้โทษแก่พระเจ้า
ข้าวๆไม่ได้นะกินไม่ได้
ภาระบางประการเป็นการกำหนดขอบ
เพราะว่ารสชาติมัน มันจัดอย่างแรงทุกคน
แต่เป็นการกำหนดที่ก่อให้เกิดกฎระเบียบและความสมดุลแก่สังคมอันเป็นผลก่อให้เกิดความสงบสุข
อืม แต่ด้วยความเป็นเราเรากินได้เป็น
มนุษย์ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบทั้งสิ้น
โอเค